คลังข้อสอบออนไลน์ เป็นซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้ครูและนักเรียนนำโทรศัพท์มือถือมาใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอน เนื่องจากปัจจุบันครูและนักเรียนพกโทรศัพท์มือถือติดตัวอยู่แล้ว คลังข้อสอบเป็นฐานข้อมูลที่เก็บแบบฝึกหัดและโจทย์ข้อสอบจากสนามสอบต่างๆ เพื่อให้ครูนำไปใช้ ครูเข้าคลังข้อสอบผ่านอินเทอร์เน็ต ค้นหาโจทย์ที่สอดคล้องกับเนื้อหาที่ครูสอนในห้องเรียน โจทย์คณิตศาสตร์ในคลังข้อสอบทุกข้อมีเฉลยคำตอบและวิธีทำ โจทย์คณิตศาสตร์ที่ครูนำออกมาจากคลังข้อสอบ จึงมีเฉลยคำตอบและวิธีทำพ่วงมาด้วย แต่ครูจะแยกส่งโจทย์และเฉลยวิธีทำให้นักเรียนคนละเวลา ครูส่งโจทย์การบ้านให้นักเรียนเข้าไปในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนทั้งห้อง นักเรียนลอกโจทย์จากโทรศัพท์มือถือลงสมุดการบ้าน แล้วแสดงวิธีทำส่งมาให้ครูตรวจภายในวันที่ 20 สิงหา ครูตั้งเวลาให้ระบบส่งเฉลยคำตอบและวิธีทำเข้าไปในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนในวันที่ 21 สิงหา หลังจากที่นักเรียนส่งสมุดการบ้านแล้ว เมื่อถึงวันที่ 20 สิงหา นักเรียนส่งสมุดการบ้านให้ครูตรวจ ครูตรวจว่านักเรียนทำโจทย์ครบทุกข้อหรือไม่ ทำถูกหรือทำผิด แล้วให้คะแนนการบ้าน จากนั้นส่งสมุดการบ้านคืนนักเรียน วันรุ่งขึ้น เฉลยคำตอบและวิธีทำของโจทย์ทุกข้อ จะไปปรากฏอยู่ในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนทุกคน ข้อที่นักเรียนทำผิด ให้ทำความเข้าใจจากเฉลยวิธีทำในโทรศัพท์มือถือ ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจ ให้นำกลับมาถามครูในวันรุ่งขึ้น ครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้ในห้องเรียน